สวัสดีค่ะ ทุกๆคนสวัสดีค่ะ ขณะนี้เนี่ยเราอยู่กันที่แก่งกระจานค่ะ ที่นี่เลย เราแวะทานอาหารกันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงจะเข้าไปเดินเที่ยวที่บริเวณเขื่อนแก่งกระจานนะคะ ทานข้าวด้วยกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปเดินเที่ยวด้วยกันเนาะ ตอนนี้เนี่ยที่สะพานแขวนเขาปรับปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวไงพาไปเดินนะคะ ท้องอิ่มแล้วค่ะ <laughs> ท้องอิ่มแล้วเราไปต่อนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สันเขื่อนนะคะ เรามาชมบรรยากาศบนสันเขื่อนก่อนที่เราจะไปชมสะพานแขวนนะคะ บรรยากาศที่แก่งกระจานดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศดีมากเลยถ้าฝนไม่ตกนะคะ <laughs> ฝนไม่ตกเนี่ยดีมากๆเลย น้องลันตานี่เขาก็สุดยอดค่ะ ไปไหนไปกัน คือเขาไม่เคยงอแงนะคะ ลันตาไปไหนไปด้วย <laughs> ไม่มีปัญหาค่ะ ชอบลุยๆ แสงกำลังสวยเลยค่ะ วันนี้มาช่วงเย็นเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ5 โมงแล้วค่ะ 5 โมงเย็นค่ะ สงสัยจะเหนื่อย <laughs> เดินเยอะวิ่งเยอะสงสัยจะเหนื่อยคานบ้างก็ดี <laughs> เขาท่า อันนี้เป็นทางที่เรากำลังจะไปสะพานแขวนนะคะ และนี่ก็คือสะพานแขวนค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นสะพานแขวนที่เขาได้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณนี้เนี่ยใครมาก็เรือก็จะมาจอดตรงนี้ค่ะ เพื่อจะให้ถ่ายรูปกับสะพานแขวนนะคะ ก็เป็นบริเวณที่เขาตั้งแคมป์ได้ด้วยค่ะ ใครที่มาเที่ยวก็สามารถที่จะเช่าเรือนะคะ เช่าเรือเขาคิดลำละ600 บาทค่ะ ก็พาไปประมาณ 3-4 เกาะ ไปชมตามเกาะค่ะ บริเวณตามเกาะไปชมลิงว่ายน้ำอะไรประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้คิดว่าลันตาน่าจะมึน <laughs> เขาคงงงอะค่ะ เขาเดินเดินไปแล้วเขาก็หยุด เดินเดินเขาก็หยุดค่ะ การเดินบนสะพานแขวนนะคะ มันก็แฝงนิดๆเนาะ ลันตาอาจจะมึนงงหรืออะไรประมาณนั้นนะคะอย่าว่าแต่ลันตาเลย <laughs> สำหรับตัวเองเนี่ยบอกตรงๆเลย กลัวมาก <laughs> เป็นคนที่กลัวคลื่น กลัวความสูงค่ะ <laughs> กลัวประเภทแบบเนี้ย <laughs> แต่ว่าก็ยังไงก็พยายามค่ะ <laughs> พยายามไปให้สุดสะพาน เพราะว่าที่นี่เนี่ยเคยมาช่วงที่สะพานเขายังไม่ได้ปรับปรุงนะคะ ก็ช่วงนั้นเนี่ยเรียกง่ายๆว่าเขาก็ให้เดินไปได้แค่ครึ่งสะพานค่ะ เพราะว่าค่อนข้างอันตราย แล้วก็เรียกง่ายๆว่าตอนนี้เขาก็ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ ใครมาก็มาถ่ายรูปมาอะไรที่นี่ได้นะคะ สงสารลันตาเหมือนกัน <laughs> งงง <laughs> แต่แม่เขาจับมืออย่างดีค่ะ <laughs> เราจะเห็นสะพานแกว่งนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะสะพานแขวน เดินไปก็แขว่งไปค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรียกง่ายๆว่าตัวเองก้าวผ่านความกลัวมาแล้วค่ะ <laughs> ก้าวผ่านความกลัวมาเรียบร้อยแล้ว มายืนณจุดนี้แล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเดินข้ามสะพานที่ค่อนข้างไกลมากเลย ถ้าเดินนะคะ ต้องดูจำนวนคนนิดนึงเนาะ เพราะว่ารับน้ำหนักได้ไม่เกิน 15 คนนะคะ ในการเดินข้ามสะพานแต่ละครั้งอะค่ะและนี่ก็เป็นภาพของบรรยากาศของอีกฟากหนึ่งนะคะ ที่เราเดินเข้ามาที่เกาะเล็กๆนี้นะคะ จะเห็นว่าเรามองผ่านสะพานไปเนาะก็งดงามอีกแบบหนึ่งค่ะ งดงามจริงๆ <laughs> อันนี้ค่ะเป็นสะพานแขวนนะคะ ที่เกาะแห่งนี้เนี่ยเขาก็มีเลนสำหรับปั่นจักรยานนะคะ หรือใครจะเดินรอบๆก็สามารถเดินได้ เดี๋ยวไว้วันหน้านะคะ จะพาทุกคนเดินให้รอบๆเกาะเลยค่ะ เพราะตัวเองก็อยากทราบเหมือนกันว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าโอกาสของเราไม่อำนวยค่ะ มาถึงที่นี้ค่อนข้างจะมืดแล้ว ก็ได้บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ สะพานค่อนข้างยาวมากเลย แล้วก็ ตอนนี้เราเดินกลับแล้วค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแสงส่องลงน้ำสวยเนาะสะท้อนลงน้ำสวยมากเลยค่ะ น้องลันตาเขาเห็นพระจันทร์ค่ะเขาก็บอกแม่เขาว่า moon moon <laughs> เราก็งงงแหงนหน้าขึ้นไปแล้วก็บอก moon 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 <laughs> เขาชอบดูพระจันทร์เป็นเด็กผู้ชายโรแมนติก <laughs> ก็สำหรับบรรยากาศของสะพานแขวนที่แก่งกระจานนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครสนใจใครอยากมาเที่ยวนะคะ มาเก็บภาพสวยๆ มาเรียกง่ายว่ามาชื่นชมกับบรรยากาศเนาะ ก็มาได้นะคะ ช่วงนี้ก็เรียกง่ายว่าเขาก็เปิดปกตินะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่รับชมนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ